เปิดวาร์ป 7HD New Star ซิล ฐณธร
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับน้องซิลนะคะก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ ที่เข้าร่วมโครงการ New Gen ของ 7HD New Star คลิปนี้นะคะ PRvariety ก็จะพาไปทำความรู้จักกับโปรไฟล์ของน้องให้มากขึ้นกันค่ะ น้องซิลฐณธร ธัญญกรกุล เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน พศ 2545 พื้นเพเป็นคนจังหวัดพัทลุงค่ะ ด้านการศึกษาระดับมัธยมจบจากโรงเรียนพัทลุง และระดับการศึกษาปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์กับสาขาคอนเทนต์การโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ค่ะ การเข้าสู่วงการบันเทิงของน้องซิวนะคะ ก็คือการได้มีโอกาสประกวดในโครงการ 7HD New Star จนกระทั่งมีโอกาสได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงหน้าใหม่ของทางช่อง 7 ประเดิมผลงานเรื่องแรกคือละครแม่ปูเปรี้ยวนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อหน้าคมคนใต้ ที่บอกเลยว่าสาวๆกรี๊ดกันเป็นแถวๆ และก็มีผลงานกำลังรอลงจออีกเยอะแยะมากมายทางช่อง 7HD ยังไงก็ไปตามส่องน้องผ่านจอแก้วกันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset